มีทหารใหม่นายหนึ่ง ต้องไปสังกัดอยู่ในหน่วยราชการแถบทะเลทรายที่ห่างจากตัวเมืองเมื่อมาอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็เกิดมีอารมณ์ทางเพศขึ้น จึงเกิดความสงสัยว่าคนที่นี่เวลาที่เขามีอารมณ์ทางเพศกันเขาจะไประบายความใคร่กันที่ไหนจึงเดินไปกระซิบกับผู้หมู่ที่ประจำการอยู่ที่นี่มานาน เอ่อเอ่ออืมเอ่อผู้หมู่ครับ เอ่อทหารที่นี่เวลาที่เขาอยากระบายความใคร่กันเนี่ยเอ่อเขา เขาจะไปทำกันที่ไหนอะครับผู้หมู่ครับ ผู้หมู่จึงชี้ไปที่อูฐตัวหนึ่งพร้อมกับพูดขึ้นว่า ก็อูฐนั่นไงวะไอ้น้องมันช่วยได้เว้ย ตกดึกคืนนั้นเองทหารใหม่รายนี้จึงย่องไปที่เจ้าอูฐตัวเมียตัวหนึ่งพร้อมกับเก้าอี้หนึ่งตัวจัดแจงวางเก้าอี้ไว้ที่หลังอูฐตัวเมีย ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้จนได้ที่ก็รีบถอดกางเกงจัดการกับบั้นท้ายของอูฐตัวนั้นทันที ระหว่างที่กำลังยงโย่ยงหยกกับอูฐอย่างเมามันอยู่นั้นก็บังเอิญมีทหารยามนายหนึ่งผ่านเข้ามาเห็น จึงส่องไฟเดินเข้ามาหาแล้วถามขึ้นว่า
เอ้ยนั่น นั่นนายทำอะไรของนายอยู่นะ
ทหารใหม่จึงตอบออกไปว่า เออก็ผู้หมู่บอกผมว่าเวลาอยากจะระบายก็ให้ใช้อูฐนะสิ ทหารยามจึงรีบตอบกลับไปทันทีว่า
เฮ้ย ผู้หมู่เขาหมายถึงให้ใช้อูฐขี่เข้าไปหาผู้หญิงในเมืองเว้ยไอ้โง่